สวัสดีครับ วันนี้เราก็ เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวเลขไอ อัตราการกินน้ำมันนะครับ จะให้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะครับ พอดี วิ่งบนมอเตอร์เวย์ไงมันโล่งไง เดี๋ยวจะอัดให้ทุกคนดูนะครับ จะลงให้ดู นี่นะ อันนี้แบบนิ่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคันเร่งให้ดูนะ เนี่ย กดคันเร่งตัวเลขก็จะลงเลยนะครับ ความเร็วก็จะขึ้นนะ อันนี้ถอนคันเร่งแล้วไม่เหยียบแล้ว มันก็จะขึ้นไปประมาณนี้นะ เหยียบใหม่แล้ว นี่ก็บรรทุกของมาประมาณสัก เท่าไหร่นะประมาณ
สิบตัน
ประมาณสิบตันนะครับ อันนี้ของมันไม่หนักเท่าไหร่ มาก็ไม่ค่อยได้เหยียบคันเร่งเท่าไหร่นะครับ มันเป็นมอเตอร์เวย์มันเป็นเงี้ย ขับก็จะขับประมาณความเร็วขนาดนี้นะครับ ทั่วๆไปนะแบบเขาขับกันทั่วไปแหละ เบรกเบรก ถ้ากดเบรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเหยียบเบรก หน้าจอมันจะตัดไป เออ แล้วก็ กดคันเร่งหน่อยนึง มันไม่มีคลิปลงนะก็เลยถ่ายนี่ให้ดูหน่อย พอดีวันนี้ออกมาแต่เช้าเลย อันนี้ขึ้นสะพานนะกดคันเร่งจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะกด เดี๋ยวจะกดให้ดูตัวเลขไอ้ ที่เฉลี่ยแล้วนะ เลื่อนให้ดู นี่นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะ จะกดให้ดูแบบว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะเป็นแบบนี้ปึ๊บ นี่ อันนี้อีกแบบหนึ่งอันนี้กดคันเร่งกดคันเร่งจะขึ้นไปอย่างนี้เลย อันนี้ไม่กดไม่กด มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันดูได้หลายแบบนะ อันนี้มาแบบเดิมแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเฮ้ยอันนี้มันเป็น ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับเป็นเครื่อง อี สิบสาม เกียร์ออโต้สิบสอง speed นะครับ ก็ ของใครได้เท่าไหร่ก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ก็ขับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี่นะครับ เจ็ดสิบ บ้าง แปดสิบ บ้างครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็บรรทุก ตะกั่วมานะครับเป็นตะกั่วแท่งนะ สิบตันสิบตันหน่อยๆ ประมาณนี้ครับ รับจ็อบรับจ็อบ <laughs> นี่ก็ให้ทุกคนดูตัวเลขนะครับ ไม่รู้เห็นกันเปล่า น่าจะชัดอยู่นะ ถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ เกียร์สิบสองอยู่บนมอเตอร์เวย์ยาวๆเลยนะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้ แปดสิบ เจ็ดสิบ แล้วผมจะเหยียบไปให้ความเร็วมันตัดเลยนะเนี่ยสังเกตไฟตรงนี้นะมันจะขึ้นเป็น สีส้มนะ ขึ้นแล้วความเร็วกำลังขึ้นแล้ว ตัดแล้ว พอเบรกเบรก มันเร็วเกินนะครับ นะครับยังไงก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ